สวัสดีครับวันนี้อยู่กับมอสแม็กกูดคาร์อีกเช่นเคยครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับโชว์รูมรถยนต์มือสองแม็กกูดคาร์จังหวัดกำแพงเพชรนะครับโชว์รูมที่คัดรถสวยสภาพดีนะครับแล้วก็มีการันตีนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนให้คนที่กำลังหารถอยู่แต่ดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถได้ด้วยความสบายใจนะครับผมแล้ววันนี้ครับเราก็อยู่กับนะครับรถเก๋งอีโคคาร์ยอดนิยมอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือเจ้า Toyota Yaris นะครับเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับเป็นนี้เป็นตัวตัวกลางนะครับนั่นคือตัว E นะครับตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมจะบอกเลยว่าสวยแล้วก็ใหม่มากๆเดี๋ยวจะสวยขนาดไหนครับอย่าลืมไปดูกันเลยครับผม เราก็จะมาเริ่มจากที่ตัวรอบคันของเจ้า Toyota Yaris ตัวปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้ก่อนนะครับอย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะนะครับคันนี้นะครับปกติเราจะคุ้นหูคุ้นตาเนาะกับตัว Yaris ที่เป็นตัว Hatchback หรือตัว ห้า ประตูนะครับแต่วันนี้ที่เรามารีวิวกันนะครับนั่นก็จะเป็นตัว Yaris Ativ นะครับซึ่งเป็นตัวที่เขาทำออกแบบ Yaris มาใหม่นะครับให้ตอบสนองความต้องการของคนอีกหนึ่งกลุ่มนะครับนั่นก็คือเป็นรถ สี่ ประตูนะครับแล้วก็มีฝากระโปรงหลังก็คือจะเป็นทรงเดียวกับ Toyota Vios เลยนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีความแตกต่างยังไงกันหรือว่ามีอะไรที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับก็ในส่วนแรกก่อนนะครับในด้านหน้าของเจ้า Yaris คันนี้นะครับก็ ตัวกระจังหน้าเนาะนะครับด้านทั้งหน้าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นก็คือคันนี้เนี่ยจะเป็นสีเทานกพิราบทั้งคันเลยนะครับจะไม่ได้มีโครเมียมตัดนะครับแล้วก็ตัวด้านนี้จะเป็นสีดำนะครับที่ มองรวมๆเนี่ยจะค่อนข้างไปทางสีเดียวกันเลยทำให้รถมันค่อนข้างมีความดุดันมากขึ้นนะครับหนักจะปกติเราจะชินกับชิ้นปกติเราจะคุ้นหูคุ้นตากับพวกโครเมียมเนาะแต่วันนี้ครับตัววัสดุที่ได้ตัวนี้ครับมันเป็นวัสดุเดียวกับตัวฝากระโปรงรถเลยนะมันไม่ใช่เป็นพลาสติกธรรมดานะครับมันเป็นเหมือนวัสดุพวกนี้เลย เนี่ยครับเป็นวัสดุเดียวกันล้อกันมาทั้งชิ้นเลยนะครับซึ่งสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟคันนี้นะครับก็จะได้เป็นไฟหลอดตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ต่อมาเนาะในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับตัวกระจกมองข้างนะครับหรือแม้กระทั่งมือจับของตัวรถนะครับเขาคุมโทนมาในสีเดียวกันทั้งหมดนี่คือเป็นสีเทาดำหรือเรียกง่ายๆคือสีเทานกพิราบนั่นเองนะครับผมก็จะไปหมดเลยล้อไปทั้งคันนะครับแต่กระจกมองข้างคันนี้ก็คือมีตัวไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนแม็กที่เราได้นะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นแม็กนะครับขอบสิบห้านะครับเป็นยางหนึ่งเก้าห้า หกสิบนะครับ อาร์ สิบห้า นะครับเป็นแม็กขอบสิบห้าก็จะเป็นแม็กคู่ตัวจากโรงงานของเจ้า Yaris ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับต่อมาครับในส่วนของมือจับด้านข้างเนี่ยก็จะอย่างที่บอกไปนะครับก็คือจะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยนะครับสวยงามมากนะครับคันนี้ค่อนข้างใหม่มากๆเลยนะครับซึ่งริ้วรอยจากการใช้งานถือว่ายังน้อยอยู่เลยแล้วก็คันนี้ที่ได้เพิ่มเติมมาก็จะเป็นตัวกันสาดของรถทั้งสี่อันเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ต่อมาเราจะมาดูทางด้านท้ายของเจ้า Yaris คันนี้กันนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกไป คันนี้เป็น ATIV นะครับ ATIV ก็คือเป็นรถ Yaris สี่ประตูนะครับ ไม่ใช่ ห้า ประตูเนาะ แล้วก็ด้านหลังตัวนี้นะครับจะเป็นตัวฝากระโปรงหลังนะครับ ผมขออนุญาตหาที่เปิดนะจะต้องเปิดจากข้างในเดี๋ยวผมอนุญาตไปเปิดให้แป๊บนึงนะครับ ก็คันนี้นะครับมันก็จะออกแบบมาฟังก์ชันการใช้งานจะคนละอย่างกับตัว Yaris ที่เป็นตัวแฮชแบ็กเนาะนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเน้นในเรื่องของความกว้างภายในห้องโดยสารมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องเก็บของด้านหลังตรงนี้ครับมันก็จะแยกเป็นสัดเป็นส่วน จะไม่เหมือนตัวที่เป็น ห้า ประตู ก็มีข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับตัว ห้า ประตูอาจจะเก็บของแล้วสามารถ turn ได้สูงกว่าอาจจะขนไปหรือพับเบาะได้กว้างกว่าก็จริงนะครับ แต่ว่าในบางครอบครัวหรือบางคนที่ใช้งานเนี่ยไม่ต้องการที่จะเก็บของหรืออาหารที่มันมีกลิ่นไว้ในรถเนาะก็สามารถแยกส่วนการใช้งานตรงนี้ได้อย่างชัดเจน ก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อเสียอยู่ที่การใช้งานของเราว่าเราชอบเป็นแบบไหนนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัว Yaris คันนี้นะครับผมก็บอกก่อนว่าคันนี้อย่างที่บอกร้านเรานะครับการันตีนะครับรถสวยนะครับเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตะเข็บนะครับ ฝากระโปรงหลังเนาะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะเข็บเดิมโรงงานนะครับคันนี้ก็เป็นสีเดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรนะครับ แล้วก็พวกเม็ดอาร์คนะครับของโรงงานนะครับยังอยู่ครบนะครับ ตรงนี้อ่าจะมีรอยเม็ดอาร์คอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้อยู่ครบ เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับ ในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีมาแน่นอนนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาให้มาในส่วนของตัวนี้นะก็จะเป็นตัวในเรื่องของเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ จะให้มาอยู่ สอง จุดนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมา สอง จุดนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ถนัดในการถอยรถหรือไม่เชี่ยวชาญในการถอยรถเนี่ยจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายขับก็ตามนะครับ ก็สามารถถอยได้อย่างมั่นใจ เพราะว่าเรามีสัญญาณเตือนภัยให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวรถด้านในนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูทีละด้านนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมลืมให้ดูประตูฝั่งนู้นไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้แทนนะครับ ก็นะครับสำหรับอันนี้เนาะเน้นย้ำทุกครั้งทุกคลิปนะครับผมก็สำหรับลูกค้าทางไกลนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถในพื้นที่ หรือไม่สะดวกเดินทางมาดูรถที่ร้านนะครับ วันนี้ก็จะพาดูรถละเอียดนิดนึงนะครับ อาจจะใช้เวลามากหน่อย แต่ว่าอยากให้ลูกค้าครับได้ความมั่นใจแล้วก็ความสบายใจในการเลือกซื้อรถที่ร้านรถยนต์มือสองแม็กกูดคาร์เนาะนะครับ ในส่วนของโครงสร้างประตูตรงนี้นะครับ จะเป็นเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนาะนะครับ อยากให้มั่นใจได้เลยว่าเป็นโครงสร้างเดิมแน่นอน เดี๋ยวผมพาดูประตูอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ โอเค ต่อมาครับในส่วนของประตูรถยนต์นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็จะมีในหนึ่งก็คือดูในเรื่องเรื่องของเม็ดอาร์คนะครับของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ตัวตะเข็บประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถจิกได้นะครับ นิ่มๆเลยนะครับ จิกได้นิ่มๆเลยนะครับ เขาก็จะคืนตัวกลับมาเหมือนเดิมนะครับ นี่คือเป็นหนึ่งในจุดสังเกตเล็กๆนะครับสำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นเนาะและอยากเลือกซื้อรถนะครับ เราก็สามารถสังเกตง่าย ๆ ได้แบบนี้นะครับผมต่อมานะครับในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูทีละจุดเหมือนเดิมเลยนะครับ ดูโครงสร้างดู body รถก่อนนะครับ นะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบทั้งหมดนะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สามารถสังเกตได้ง่าย ๆนะครับ ก็คือจะเป็นส่วนนี้เดี๋ยวให้น้องวนกล้องมาด้านนี้นิดนึงนะครับ อ่าให้เราสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของสีของน็อตตัวนี้นะครับ อ่าเวลาน็อตที่เป็นน็อตเดิมโรงงานนะครับสีจะเป็นสีเดียวกับตัวรถอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยแงะรอยแกะนะครับผมคันนี้รถสวยมากนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ก็ยังไม่เยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูภายในต่อเลยเนาะ ในส่วนของภายในของ Yaris Ativ คันนี้นะครับด้านข้างที่เราได้มาเนี่ยตรงประตูตรงนี้จะเป็นพลาสติกที่ทำคล้ายๆหนังนะครับก็ทำให้ดูแลง่ายเนาะไม่ใช่หนังเทียมไม่ใช่หนังแท้ไม่ใช่หนังเทียมเป็นพลาสติกลายหนังเลยนะครับแล้วก็เขาจะบุด้วยตัวเป็นตัวผ้านะครับ ก็จะมีความนิ่มนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ถึงกับนิ่มมากนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบต่างๆของรถคันนี้ก็ระบบกระจกทั้งหมดเนี่ยเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกสี่บานแล้วก็กระจกมองข้างทั้งสองด้านนะครับผม ต่อมาในส่วนของพวงมาลัยคันนี้นะครับ ผมขออนุญาตดูนิดนึง ก็คันนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผม แล้วก็สามารถเปิดเพลงผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ ชอบในเรื่องของการฟังเพลงเวลาขับรถผ่านโทรศัพท์เนาะแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะมีสวิตช์ในการเปิดปิดสัญญาณในการถอยหลังนะครับถ้าเกิดใครชอบ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังมันก็จะดังติ๊ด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 แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็เราเก่งอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถปิดการใช้งานไปได้ก็อยู่ที่เราชอบเลยว่าเราชอบใช้งานหรือไม่ใช้งานนะครับ โอเคต่อมานะครับในส่วนของเลขไมล์ของรถคันนี้นะครับอยู่ที่ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นเลขไมล์กลางๆนะครับไม่ได้ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยนะครับก็ถือว่าเป็นการใช้งานของรถปกติเนาะนะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องเสียง ผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับผมสตาร์ทที่เดียวจบไม่มีงองแงนะครับผมต่อมาในเรื่องของเครื่องเสียงตัวนี้นะครับก็ ใช้งานได้ปกติครับผมสามารถต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ยู เอส บี ได้หรือโทรศัพท์ใครที่เป็นบลูทูธก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้เลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Air Auto เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วอย่างที่บอกไปคันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยเช่นกันนะครับผม โอเคต่อมาในเรื่องของดีไซน์ต่ออีกนิดนึงนะครับผมในส่วนของเบาะที่เราได้คันนี้นะครับจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับที่จะมีลายสีน้ำเงินเล็กๆตัดนะครับเดี๋ยวจะให้น้อง insert ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของคอนโซลด้านท้ายเอ้ยไปส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็อย่างที่ว่าไป Yaris เนี่ยตอนแรกเนี่ยโดยพื้นฐานความเข้าใจเนี่ยเราก็จะมองว่าเฮ้ยมันต้องเป็นรถเล็กเป็นรถอีโคคาร์ข้างหลังต้องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อย่างที่บอกว่าตัว Ativ เนี่ยเขาทำมาเนี่ยเพื่อทำให้ในส่วนของห้องโดยสารตรงนี้ครับมันกว้างขึ้นและมันก็กว้างขึ้นจริงๆนะ อันนี้คือเมื่อกี้คือเบาะที่ผมปรับขับมาจริงๆนะอันนี้คือเบาะที่เขาปรับเกินมามากๆนะครับอันนี้คือข้างหน้าเหลือบานเลยแต่นี่คือเบาะทั่วไปที่เราใช้งานผมขับจริงๆนะครับจะบอกว่าอย่างแรกเลยคือหัวเหลือเยอะมากเหลือเป็นสิบเซนนะครับแล้วก็ขายังเหลือพื้นที่เยอะแยะนะครับนั่งได้สบายแต่คิดว่าถ้าเกิดเรานั่งเนี่ยผมว่าสองคนเนี่ยกำลังพอดีถ้าสามคนเนี่ยน่าจะแน่นแล้วเพราะพื้นที่พื้นที่ตรงส่วนกลางตรงนี้เขาไม่ได้มีพื้นที่กว้างมากนะครับแล้วก็ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตัวชงตัวชาร์จอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีมาโอเค นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของเบาะตัวนี้เนาะอย่างที่บอกไปคันนี้ใหม่มากนะครับเดี๋ยวให้น้องดูให้น้องให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ ภายในใหม่มากนะครับเบาะเบอะนะครับดีมากไม่มีเปื้อนไม่มีขาดนะครับเบาะสวยงาม โอเคนะครับ สวยๆครับคันนี้ใครที่กำลังหารถเก๋งนะครับอีโคคาร์เนาะไซส์เล็กๆนะครับใช้ในเมืองแบบเน้นประหยัดน้ำมันเนาะแล้วก็เน้นประหยัดงบประมาณในการซื้อรถด้วยเนี่ยผมบอกก่อนว่าคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยราคาเนี่ยครับอยู่เพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่น กับอีก แปดพัน บาทเท่านั้นครับป้ายแดงเนี่ยออกมาเนี่ยราคา ห้าแสน กว่า ห้าแสนห้าหมื่น นะคันนี้เนี่ยรถใช้งานมาไม่กี่หมื่นโลนะครับราคาก็ถูกลงไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สภาพรถเนี่ยถือว่ายังดีมากๆเลยก็สำหรับเครื่องยนต์ของเจ้า Yaris Ativ คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับก็เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะครับแน่นอนเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยกำลังเครื่องอาจจะไม่ได้มีความสูงมากนะครับแต่ว่าเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของอะไรเราจะเน้นในหนึ่งคือเรื่องของความประหยัดน้ำมันแล้วก็เน้นในเรื่องของการใช้งานพื้นฐานทั่วไปไม่ได้ใช้งานหนักไม่ได้ใช้งานอะไรถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้ค่อนข้างครบวงจรแล้วนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเนาะพาเดินดูก่อนเลยนะครับให้ดูในเรื่องของ body โครงสร้างนะครับฝากระโปรง เนี่ยพวกนี้นะครับเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานเนาะมีสติกเกอร์มอกยังอยู่เลยนะครับให้น้องซูมดูนิดนึง นี่สติกเกอร์มอกนะครับยังอยู่สติกเกอร์มอกของโรงงานยังอยู่ดีนะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องนะครับไม่ทรงไม่โทรมนะครับแล้วก็ยังสตาร์ทติดง่ายเครื่องฟิตปกตินะครับใช้งานไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัว Yaris หนึ่งจุดสอง อี นะครับตัวเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ดเนาะแล้วก็คันนี้เป็นตัว Yaris Ativ อย่างที่บอกไปนะครับก็วันนี้ครับสำหรับใครที่หารถเก๋งนะครับใช้งานนะครับ ใช้ทั้งเดินทางใกล้เดินทางไกลใช้ในเมืองหรือว่าเป็นรถคันแรกเนาะน่ารักน่ารักนะครับส่งสบายๆนะครับเจ้า Yaris เจ้า Toyota Yaris Ativ คันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน โจทย์ที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับแล้วก็ส่งค่างวดนะครับถ้าฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับค่างวดจะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะส่งถูกกว่านี้ถ้าเราดาวน์สัก หนึ่งหมื่น หรือ สองหมื่น บาทนะครับค่างวดคันนี้จะลงไปเหลืออยู่แค่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นรถเก๋งที่สำหรับ first jobber คนที่เริ่มทำงานหรือคนที่อยากจะหาเป็นรถคันที่สองที่ส่งไม่หนักมากส่งสบายๆแล้วได้รถคุณภาพดีแล้วก็ไมล์น้อยแล้วก็สภาพใหม่นะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็ฝากไว้เนาะสำหรับเจ้า Ativ คันนี้ถ้าใครสนใจนะเจ้า Yaris คันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างได้เลยครับหรือโทรเบอร์หรือโทรหา สายตรงได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง หก หนึ่ง สามารถรับสายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมแล้วก็ใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็อัปเดตรถใหม่ๆของเราตลอดนะครับผม ก็ยังไงนะครับใครที่กำลังหารถเก๋งใช้งานส่งไม่แพงนะครับก็อย่าลืมฝากเจ้า Yaris Ativ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกหนึ่งคันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามกันมาเนาะก็วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับ